คือมันมันคือตอนนี้คือเราก็ขายไม่ได้เลยใช่ไหม
ขายไม่ได้แล้วค่ะ เพราะว่าปกติเราก็เปิด
อันนี้เราอาคารเราสร้างเองหรือเปล่า
อ๋อไม่ใช่ค่ะเป็นของเจ้าของที่เขาค่ะ
อ๋อเช่าเขา
ค่ะแล้วก็มันมาเนาะเราไม่ได้ตั้งตัวก็คือแผ่นนั้นมันยุบยุบขึ้นไปก่อน
อืม
แล้วมันก็ไอ้นี่หมดเลย
คือ ตอนตอนที่เกิดเหตุนั้นมีลูกค้าอยู่ไหม
อ๋อลูกกลับพอดีค่ะกำลังปิดร้านพอดีใช่ค่ะ
ลูกค้ากลับพอดีเลย
ลูกค้ากลับพอดีพอดีมีลูกค้านั่งทานข้าวอยู่คนนึงแล้วลมมาเขาก็รีบกลับ
อืม เรา เราเปิดขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
อ๋อเปิดขายตั้งแต่หกโมงค่ะหกโมงถึงสี่โมงครึ่ง
อืม
ก็ขายไปเรื่อยๆค่ะ ก็ลูกค้าจะออกประมาณช่วงสี่โมงครึ่งห้าโมงนี้ก็ไม่มีแล้วค่ะ แต่
อืม
วันนี้มี
ปรากฏว่าพายุมาพอดีเลย
ใช่ วันนี้พายุมาเพอเอิญลูกค้ามานั่งมีค่ะ ก็เลยเจออย่างเงี้ยค่ะ
ครับมูลค่าฮะ
อ๋อ มัน มันมีลมมาก่อนค่ะ ลมมันมาแรงก่อนเนาะ แล้วก็มันก็ม้วนขึ้นเลยอะค่ะ
อืมอืม อืม
ไม่ทันระวังอะไรสักอย่างเลยมัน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 ปกติ
นานไหมฮะมัน มันนานไหม
ตอนที่ลมตอนที่ลมมานี่นานอยู่ค่ะ นานอยู่
ประมาณชั่วโมงอะ
ประมาณยี่สิบนาทีอะ
เออนานค่ะเพราะว่าแต่ว่ามันลมลมอย่างเดียวเนาะ
ชั่วโมง
มันไม่มีฝน
อืม
แต่ตอนนี้มัน
ไม่มีอะไรมามันมาลมพัด
แล้วตอนนั้นอยู่ไหนอะเนี่ย
ตอนนั้นก็อยู่อยู่ร้านค่ะอยู่หน้าร้านอยู่
ครับ
พากันนั่งอยู่หน้าร้านกันอยู่ค่ะ
แล้วแล้วมันพอลมมาปุ๊บก็คือเข้าวิ่งไปดึงไปอะไรไหม
ก็ก็วิ่ง อ๋อไม่ไม่ค่ะก็
มันม้วนเลยไม่ทันเลยครับ
มันมันไม่ทันค่ะ มันไม่ทันที่จะตั้งตัวว่าจะมีอะไรไปอย่างเงี้ยค่ะ
แบบ
แล้วก็เข้ามาในห้องเดินมาเฉยๆเดินไม่มีไม่ได้เตรียมตัวอะไรค่ะ
อืม เละ เละหมดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วก็นั่ง
สภาพนี่คือปกตินี่เคยโดนโดนแบบนี้ไหม
ไม่เคยค่ะแต่แต่เคยมาเอ่อครั้งก่อนใช่ไหมคะอาทิตย์ที่แล้ว
ครั้งแรก
แต่ก็ไม่ถึงขนาดนี้
แรงไหม อืมแต่อันนี้คือมันยุบไปหมดเลย
แรงค่ะแต่ก็คือแค่ลงรถกับอันนี้เนาะลงรถข้างหน้ากับข้างหลัง แต่อันนี้คือไปทั้งร้าน
ครับ
ศาลาสามหลังนี่ไปหมดเลยครั้ง
อืม
ใช่ค่ะ อันนี้คือก่อนก่อนหน้านี้ค่ะ
ก่อนนะ ตรงลงรถนี่ก็ไป
อืม
ค่ะแล้วรอบนี้ก็
ครับ
รู้ปีมาแล้วรู้ปีมาเร็ว